ตอกไข่6ฟองเลยนะเนี่ย กินคนเดียวเลย ใส่น้ำปลา ปรุงให้เหมือนกับไข่เจียวเลยเนาะ แล้วก็ใส่ผงเสน่ห์ด้วย เพราะว่าติดผงเสน่ห์ <laughs> ให้รสกลมกล่อมค่ะ เพิ่มรสชาติ ตีต่อไปเนาะ เดี๋ยวเตรียมกระทะก่อน ป๋าบอกว่าทำในกระทะใช่ไหม Ann ก็ทำในกระทะเหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหม น้ำมันร้อนแล้วเทใส่กระทะเลย ไข่มันใหญ่อ่ะ ก็เอามันเกลี่ยให้มันเท่าๆกัน กลัวมันสุกไม่เท่ากัน นี่ต้องเติมน้ำมันหน่อยนึง เพราะว่ารู้สึกมันแห้งติดกระทะค่ะ มันกลับยากก็เลยต้องตัดแบ่งเป็น4ชิ้นเลย จะได้กลับได้ โอเคไหม สีก็โอเคเนาะ รอให้ไข่มันสุกก่อนแล้วค่อยคน ใช่หรือเปล่า Ann ก็ไม่แน่ใจอะนะ แต่รับรองว่าไม่ผิดแน่ อุ้ย เหลืองแก่ไปหน่อยนึง <laughs> ไม่เป็นไร สับๆให้เท่ากันเลยนะ แล้วก็เติมน้ำเปล่า รอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยปรุงรสเนาะ ตอนนี้ก็ใช้น้ำปลา น้ำปลารู้สึกว่าจะใช้4ช้อนค่ะ ใช่ ใช้4ช้อน แล้วก็น้ำมะขาม 5ช้อนค่ะ มะขามข้นๆเลยนะ มันก็แล้วแต่เนาะ มะขามยี่ห้อใครที่แต่ละยี่ห้อมันก็ออกมาข้นไม่เหมือนกัน แต่ยี่ห้อนี้ Ann ใช้5ช้อน ดูความข้นเด็ แล้วก็
น้ำตาลมะพร้าว 4 ชิ้น เพราะว่าเขาทำมาเป็นชิ้นเล็กๆ ผงชูรส คนให้เข้ากันดี หอมแดง จริงๆแล้วต้องใช้ หัวหอมแดงเล็กแต่อันนี้ไม่มีก็ใช้หอมแขกก็ได้ค่ะ ก็โอเคเหมือนกัน
ใช่ไหมป๋า
หัวหอมสุกดีแล้วใส่ต้นหอมผักชีเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไข่เจี๋ยน ปิดเตาได้ ตอนนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ ไข่เจียนนะคะ อาหารของอัมพวา
อู้กำลังร้อนๆเลยอร่อยค่ะ กลิ่นหอม อยากมาก ร้อนร้อนร้อนกินตอนนี้ต้องปากพองแน่ กินคนเดียวก็หมดนะเนี่ย6 ลูก ขอบคุณมากสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวคราวหน้า Ann จะเตาะสูตรจากป๋าใหม่ ขอบคุณมากๆค่ะ กินต่อเด้อ อร่อยร้อน